อินทิเกรต
เด็กชื่ออะไรนะ
เลขที่19
ชื่อ
นันทรัตน์ สุขทวี
ดังดังดัง
การอินทิเกรตเป็นไทยต้องเซตการหาปริพันธ์ เป็นการย้อนกลับของดิฟที่กลับมาหาอนุพันธ์จาก f ไพรม์ x เป็น f(x) บวก c ครบครัน อินทิเกรตตัวเลข dx คำตอบเป็นตัวเลขตามด้วย x บวก c นะกัน อินทิเกรต x กำลัง n dx เอา n บวก1หารด้วย n บวก1แล้วบวก c เช่นกัน การหาปริพันธ์จำกัดเขตต้องอินทิเกรต นำ a b แทนด้วย x หลังอินทิเกรตแล้วกัน ผล b ลบ a เป็นคำตอบหรือ answer ของฉัน การหาพื้นที่ปิดล้อมด้วยเส้นตรงบอกตรงๆเราต้องขยัน เช่นเดียวกับการหาปริพันธ์จำกัดเขตอย่างดีด้วยเกรดวาดกราฟพร้อมกัน กราฟเส้นตรง x กำลังหนึ่ง y กำลังหนึ่ง พาราโบลาความง่ายน่าทึ่ง y กำลังหนึ่ง x กำลังสองไม่เหมือนกัน จุดตัดแกน x ซ้ายขวาแทนค่า y ด้วย0ได้ x สองค่าพร้อมกัน จุดยอดนี่แหละสำคัญ x เท่ากับลบ a ส่วน a สองค่า y ฮาเฮ ได้ 4ac ลบ b กำลังสองหารด้วย 4a มันๆ พื้นที่ใต้แกน x เพิ่มติดลบทั้งเซตหลังอินทิเกรตทั้งหมดนั้น พื้นที่บนแกน x คงไว้ทั้งเซตหลังอินทิเกรตทั้งหมดนั้น แทน b ลงไปแทน a ลงไป เสร็จแล้วลบกันทันใด คำตอบไวๆเป็นตารางหน่วยพัน